วันนี้พูดย้ำอะไรได้ย้ำเลยนะ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะเริ่มต้นอีกแค่สี่เกมเท่านั้นเองเพื่อน
ได้เหรอหน้าเก่าไม่ได้เหรอ
หน้าใหม่ดิป่านะหน้าใหม่
หน้าเก่าดิ
แต่เยี่ยมาหน้าหี
เฮ้ย ใช่เหรอไอ้บ้องหน้าเหี้ย
ดูด้วยนะเว้ยว่ามีคนไปอิมปาล่าไปทางข้างล่างแมปกิตี้อะไอ้มอส
เจ็บเลยเหี้ย
เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้
เดี๋ยวไอ้แจงดูทางบนแมปนะ
เออ เทล่าหนึ่งเทล่าหนึ่ง
ยัง ยัง ยัง
เออดี
ต้นสายโดดไปขวา
โอ้โห
สองตี้
โอ้ยเหี้ย
สองตี
ไปมีไปเท
สาม
สาม
ล่าเว้ยมีไป
ตี้
ตี
เทล่าเว้ย
ขวาสาม
มีไปอิมปา
มีไปเส้นเนี้ย
ตี้นะ
ล่าสองสามตี้เลยอ่ะ
แผนเรา มีไปแผนเรา
อิมปาล่า
แล้วก็
ขวาสามตี้เลยเฮีย
สองสามตี้เลยนะเว้ย
เออยังไม่สามตีเลย
คูดมี แล้วก็มายาวกูมี
ขวาสามตี้เฮียขายของมันอะ
เดียวเดิม
กูลง
ลงเลยปัน
กูดู เอ็ม จี ก่อนมาหนึ่ง ฮะ ใช่ใช่
ชาร์เปอร์นะ
ไอ้ป่านมึงเอาเวลานี้ดูดูก่อน
ชาร์เปอร์น่าจะไปลง
เออดูอยู่ดูอยู่
ลงเอาเอ้ยเดี๋ยวชาร์เปอร์มาบอกมันเนี่ย เฮ้ยชาร์เปอร์ไม่เห็นกูไม่เห็นชาร์เปอร์บินมานะ
มีมีเชื่อกูดิ
กูดูก่อนว่า
เขาโดดตรงติ๊กสี่เว้ยเขาจะโดดไวทำไมอะ
กูดูอยู่นี่กูดูอยู่ มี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 
เออเขาไม่มาโดดใกล้ๆมึงหรอกเขาโดดตรงติ๊กสี่ได้
ไอ้ป่านรถ
มันไม่มีรถมันไม่มีรถแต่มันมันน่าจะรถซิ่ง
ไม่มีนะ อ่า มันมีมันมีรถซิ่งอ่ามึงมึงเห็นก่อนนะเห็นปะ
เจอกูไอ้สัตว์
มึงมึงแค่ตัวเดียว โอเคมีคนลงตรงนี้ด้วย นี่ลงมานี้
ข้างบนขวามือเขาเราไม่มีคนใช่ป่ะแจงกูไม่เห็นเลยว่ะ
ไม่มีไม่มี
กูเอ้ยชัปเปอร์มาไอ้ชัปเปอร์มาลงตรงกู
ไกลสุดเหมือนแค่คูณมั้ง
ชัปเปอร์มาลงตรงกูตัวนึง
ขวาเงียบ
ขึ้นกูขึ้นข้างบนได้นะไอ้ป่าแบกกูเบา
ขึ้นเขาขึ้นเขาเดี๋ยวเราเล่น
ฮะ
ป่าแบกกูเบา
ขึ้นเขาแจง
แบกกูออกมาออกมาออกมา
ยังไม่มีของเลย
เอ้าก็ไม่ไม่ฟาร์มนู่นเหรอ
ไปฟาร์มก็ได้
มันค่อยมาฟาร์มก็ได้
เอาไง
เออไปดิ
ก็ไปรับมาดิไปรับมาเลย รับมาฟาร์มใกล้ๆกันไหนเฮียไม่ไม่ใช่รับ ไม่ใช่รับไอ้นี่นะรับไปฟาร์มเขาจะว่ารับใกล้ๆอ่ะ
ติ๊กหนึ่งมีปะติ๊กหนึ่งมีปะ
ไม่มีไม่มีไปได้หมดเลยขวามือเราไปได้หมดเลย
โอเคโอเคโอเค ไอ้ปั๊มไม่มีของแล้วกูเรียกว่าอะไร
ไอ้มอส
ว่ามึงบอกมึงไม่มีของแล้วกูเรียกว่าอะไร
<laughs>
อ่ะ
เอ่อกู อยากเข้าไปแทงตรงนี้ให้วะ ก่อน
ไม่ไม่ไม่ยังเล่นข้างบน
เพราะว่าตรงนั้นโล่งเพราะว่าข้างบนอ่ะ
เล่นข้างบนเล่นข้างบนเพื่อน
เราจะเล่นติ๊กสามไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มึงฟังก่อนไอ้มอนถ้าเหมือนกูไปไปตรงนั้นน่ะข้างบนอ่ะมันมัน
ถ้าได้ติ๊กสี่ก็เอาติ๊กสี่อ่ะ
เออมันนั่นแหละนั่นแหละมันไม่มีมันไม่มีใครมาอยู่แล้วถูกป่ะข้างบนอ่ะมันไม่มีใครชาร์จหรอกวมเนี้ย
เนี่ยเอาเอาสองหลังเนี้ยเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวกูไปเอาตรงนั้นให้ เพราะว่ายังยังไงอ่ะ ดับเบิลยู ที เอ็ม เขาก็เล่นเอ่อตรงไหนวะ
เล่นคูดรอบๆอ่ะ
เล่นคูดใช่แล้วก็เล่นหน้าคูด
บ้านเนี้ยจะทัน เอ็ม จี ปะ ไม่น่าทันเราเอาแท็กซี่อ่ะสวย
แป๊บนึง
ไม่ทันไม่ทัน
ชาร์เปอร์ขับ ชาร์เปอร์ขับยาว
ถ้านั้นมึงตัดไปได้เลยเว้ย
ชาร์เปอร์ขับไปแล้ว
เขาไม่ยุ่งกับเราป่ะ
ไปไปคันเดียว เดียวด้วย
กูขึ้นไปเอาติ๊กสามให้เลยนะ
ได้ปั่น ดีๆนะระวังนะ
ขับเลนบนไปคันเดียวแล้วนะ
เออ
แจงมึงยังไม่ออกเหรอ
ตัว
ไม่พวกมันฟาร์มนั้นแล้วกู ออกไปกูไม่มีที่ฟาร์ม
ไม่ก็เห็นมึงบอกมึงจะไปเอาตรงนั้นก่อน
ไอ้ป่านไปแล้ว
ไม่ไปไม่ทันแล้วมันไปแล้วไงมันไปเส้นบนไง
ค่อยๆนะป่าน
เนี่ยตอนแรกกูจะขับไปนี่แหละกูเลยต้องเลี้ยวเนี่ย
เออ
เฮ้ยงั้นอ่ะพวกมึงมีคูณกันปะ
ไม่ยังยังยัง
มึงส่องให้หน่อยดิ
กูคูณสามเอง
ถ้ามีคนอยู่บนเขาอ่ะให้คนบนเขาหาข่าวดิ
กูยังไม่เข้านะขอเช็ครอบๆก่อน
ไม่ไม่มีหรอกป่านไม่มีไม่มีเชื่อกูเข้าไปเลยเข้าไปฟาร์มเลย
เออ
เชื่อข่าวที่เพื่อนบอกเว้ย
ส่องให้หน่อยลากเส้นหน่อยไอ้ป่าน
ได้แป๊บนึง
เนี่ยกูจะไปแล้วแม่งแม่งแม่งไปไวน่าจะเป็นตัวที่ลงกระดังละ ไปแค่คนเดียวคันเดียวนะ
ตรงโกดังก็มิดบอยอ่ะ
เก็บแล้วดอทด้วย
เดดดอทกูเก็บให้อยู่
ติ๊กสองยังไม่เห็นมีรถจอดข้างหน้ารถดับรถดับ
มือมือดูรถแรงมันที่มันไปฟาร์มไหน
ยังไม่เห็นรถแรงเลยแจน
มีสิทธิ์ไปต่อเล่ปะแจน
ติดเพราะมันขับถนนยาวไปเลยไม่แน่ใจมัน
ยังไม่เห็นรถแรงผ่านเลย
เฮ้ย
ไม่มันไปแล้ว
บั๊กอะไรวะ
อืม
โอ้โหรถกูบั๊กนะเว้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
ใจเย็น
ขับขับกลับมารับได้ป่ะไอ้มอส
กูไม่มีรถป่านมอไซค์อะ
ผ่านไปรับเลย
แจนเอาคูณสามไปก่อนไปมีคูณปะน่ะ
เออเอามาไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ตอบไปละ
มารับกูเสร็จแล้วอ่ะไอ้บ้านติ๊กสองมันมีรถใช่ป่ะ เดี๋ยวมึงพากูไปเอารถติ๊กสองด้วย
เออ
คุณหกเหลืออันนึง
กวางกวางมอส
โอเค
ดูให้หน่อยแจงเราต้องได้รถติ๊กสองคนนั้นรถเราน้อยเกินไป
เออแล้วแล้วแล้ว มาก่อน มีคนสี่ให้ปาน
คือบั๊กเกมไหนก็ได้เว้ย
ไปถนนชาร์เปอร์มีขับมาอีกคันนึง
มาป่านกูขับเองมา
ถนนชาร์เปอร์ขับไปคันนึงนะแจน
เออ
เออโอเค
แต่ที่กูบอกอ่ะมันน่าจะไปนู่น
ได้แล้วดอทแล้ว
ดูหน่อยชาร์เปอร์ขับไปไหนต้องรู้ข่าว
เออได้ เออดูอยู่ยังไม่ผ่านเลย มันเข้าบ้านติ๊กสองไปแล้ว
แล้วมีรถ drop ตรงไหนอีกปะข้างล่างพวกมึงอะมีรถ drop ไหม
เลย
โกดังมึงอะมีรถ drop เหลือเปล่าไอ้แจง
มีรถตู้เฉยๆไม่ต้องเอาหรอกขึ้นมาเลย
เลขสองอะเม
แท็กซี่อะ
ต่อมีคนมาเอาไปแล้ว
เฮ้ยแจนเงี้ยไปดิ มึงขับขึ้นมาบนหัวกู
เออชัปเปอร์ปะ
เข้ามาเออ
คนเดียวปะ
สองตัวสองคันสองคัน
เอาเอามอสเอา
ยังเงี้ยเลยกับรถดับเครื่องมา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 
ทำให้ไกล
โอ้ปืนกูอย่างเฮี้ยเลยมัน
จอดจอดมันจอดมันจอด
จอมาโกจอมาโก
ในหลุมในหลุมในหลุม
มันมันถอยกลับไป
ยังอยู่ยังอยู่
ลองหนีนะ
ยังอยู่นะ
มันรอมันไม่ทัน
ได้หลุมแล้วป่าน
มึงจะเอาใช่ไหม
เดินขวาได้ป่ะป่านป่านเดินขวา
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วจิกู
เออ
เดินขวา
จิกูมอนจิกูยิงฟรีมอนยิงฟรีในหลุมจิกู
จะยิงโกกูสวนให้ มีตัวสายบนด้วยมีตัวสายบนมีตัวสายบนสายบนอีกสายบน
น็อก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 
สายบน
จะโผล่จะโผล่จะโผล่ถอยถอยถอยแล้วมันถอยตัวสายบนสายบนเออ
ตัวท้ายใช่ไหม
มอไซค์ขับหนี
น่ตรงไปตรงไปเดินเดินตรงไปสายสายมือมึงนะมึงหลัง
มันหนีไปแล้วหนีไปแล้วเจมหนีไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
ร้าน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 หน่อย โอ้ยมันหนีไปแล้ว
ไปขอฟาร์มก่อนเฮียดูนี้ไปไหนวะ
อะไร
มันลงไปแล้วมันลงไปหาเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนี้ฝากกูเพื่อนอยู่ตรงหนึ่ง
เออ
กูแล้วไม่เก็บนะ
อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยติ๊กสองด้วย
กูกูแล้วไม่เก็บนะ
เฮ้ยแสดงว่าตรงนี้ว่างเพื่อติ๊กสองตรงนี้ว่าง
ขอเออ
ว่าตรงนี้ว่างเพราะว่ามันอยู่ครบสามตัวแล้วนี่ถูกป่ะ ติ๊กสองว่างนะ
กูเห็น
ก็ไป
เว้ย
กูเห็นแสงไฟเฉยนะแจน
ดิก็ไปดิเห็นต้องบอกก็ไปเลยจัง
ไม่ชัวร์เป็นมันหรือเปล่าไอ้มอนแบบรถดิกับแบบรถเพื่อนกูเอารถไปเก็บเก็บก่อน
นั่นนั่นกูด่วน แต่มันมันเช็คก็ได้ไม่ชัวร์แต่แต่แต่ถ้ามอสมั่นใจตรงนั้นอ่ะเพราะกูเห็นตรงติ๊กสองตัวหนึ่ง
กูเห็นไม่มั่นใจแจนกูเห็นมันยิงเฉย
เห็นละเพื่อนมันขับกลับมา
ใช่ปะ ใช่ปะทิ้งหนึ่งอ่ะ
ป่านมียาอะไรป่าน
เออ เพื่อนมันเป็นเพื่อนไอ้ติ๊กสองหน้าโล่งติ๊กสองหน้า
มียาสี่
ขอหน่อยขอหน่อยไม่มีสักอันเลย
โล่งชัปเปอร์อยู่อย่างงี้เดี๋ยวกู mark ให้อันนึง
ปะ
รอน มันไปอย่างงี้มันไปเวนี้คัน
เฮ้ย
ไอ้มอสรถมึงอยู่ไหนมอส
นึงนี่ไปแมวยาวกูคันนึง
อะ
รถมึงไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่ไม่มีมีมึงเอารถไปเลยนั่นแหละมี
ไม่มีมีมีแต่มอไซค์
มึงฟังกู
มอเตอร์ไซค์
mark ยาวตัวหนึ่งนะ mark mark ยาวขับไปตรงนั้นติ๊กสองสองตัวครบแล้วชัปเปอร์แสดงว่าข้างหน้าน่าจะว่างตรงนี้ติ๊กสองน่าจะว่าง
โอเค
ไอ้ป่านมีป่านมีน้ำมันปะ
ระวังนะเว้ยระวังระวังเจอเป็น ดับเบิลยู ที เอ็ม แยกยึดไว้นะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยวอเตอร์มา
รอบที่แล้ว ดับเบิลยู ทีเอ็มเขาแยกยึดตรงนั้นไหนแจงระวังด้วย
เจอคูณสามไม่กูเลยเดี๋ยว
เออเออ
วอเตอร์มาวอเตอร์มา
ไม่เดี๋ยวกูเอาคูณหก
เฮ้ยเงียบดิ
ไม่ต้องมอไซค์มีเสียงมอไซค์
มอไซค์ขับขับเส้นบน
เวเดิมเลย
แจนคุณออกไปแจน
ผ่านมาคูณสี่
นี่ละเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนึงแกนเสียงมอไซค์หน้ากูขอดูก่อน
เก็บไปให้
ป่านมึงเสี่ยงนะ
เออ
จะเสี่ยงเว้ย
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ป่านไอ้มอนทางวอเตอร์มาติ๊งหนึ่งกูอะ
เออ มึงวอล์กถนนหน่อยดิถ้ามีมอไซค์ขับผ่านกูจะได้ถอย
ดู
มอสไปเล่นดูหลังหน่อยดิ
ถนนไม่ดู ได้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 ดูให้ป่านอยู่ไงเมื่อกี้
เบาข้างหน้านะ
มอไซค์มันขับเส้นบนเว้ยมันไม่ได้ขับหน้าไอ้ป่าน
เอาไอ้ป่านบอกหัวมันไอ้มอน
ขับเส้นบนเนี่ย
ไม่ไม่กระโดดหัวกู
มอนฟังหาน้ำมันหน่อยดิ เจอที่ใต้สอง
ชาร์เปอร์พยายามสเกลติ๊กสองกู
ขับไปละ ติ๊กกูมีคนเข้า นี่ติ๊กนี่ติ๊กนี่ติ๊กสามมีคนเข้า
น่าเป็นลูซิดเพื่อนน่าเป็นลูซิด
ดูสิชอบมาเล่นบ้านสองบ้านเนี้ยเนี่ยที่กูได้ยินอ่ะบ้านนี้ไว้เสียงมอไซค์อ่ะ ติ๊กสาม
ชาร์เปอร์ยังอยู่แบบนี้อยู่ ไม่เอากู สามตัวครบ
อยากได้น้ำมันเติมรถชิบหายเลยเฮีย
เนี่ยชาร์เปอร์กำลังขับเข้าไปละ
ไอ้แจ้งขอคูณสามไปดิ
น่าดรอปดรอปมาไม่อยู่ตรงกูเนี่ยมาเอาดิ
สองบ้านติ๊กสี่ไว้ด้วยนะ
สวย
สวย
สวยเพื่อน
เฮ้ยบ้านอยู่บ้านนี้เปล่า
น่ายึดนะเว้ยเพื่อนเพราะ
เงียบ
เดี๋ยว
ว่าวงอาจจะ
อันเนี้ยอันเนี้ยว
ไปสองคนเปล่า
ไป ดิไปดิไปดิ
ไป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 กูส่องให้กู
คนเดียวพอปั่น
ป่านป่านไปป่าน
ส่องให้ไป
เออไป
ไป
เอามอไซค์ไปไปสองคนเลยเปล่า
นึงเดี๋ยวเอารถก่อน เออไปสองคนสองคนดีกว่า
คนเดียวพอ
สองคนดีกว่าเพราะว่าข้างบนไม่น่ามีใครมาหรอก
กูว่าบ้านมึงอ่ะมันน่าจะไม่เข้าหรอกเออ
ไปเร็วไปเร็วกูส่องให้อยู่เพื่อนเร็ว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 
ไปนึงไปนึงไปนึง มอไซค์อยู่ไหนอะ
ไปคนเดียวเลยมอไซค์อยู่นี่มอไซค์อยู่ตรงหลังบ้านกูไปคนเดียวเลยป่าน
อ่าสรุปไปคนเดียวไดมอนด์สั่งให้คนเดียว ไอ้ป่านอย่าลืมนะไปเล่นตรงติ๊กสองนะพร้อมออก
เออ
แล้วเอ้ย
เอางี้กูไปเล่นไก่ป่านด้วยแค่นั้นแหละมา
ไอ้ยิงกูอีก
ไปดิ
รถ
เหี้ย
ไปเร็วไปเร็ว
พวกมึงสองคันน่ะทำเซฟดีๆหน่อย
เออแป๊บนึงกูมึงไอ้มอสเซฟไปกูหน่อย
ได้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 
เจเจจะมาอยู่เวทิกสามนะเว้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ก็บ้าน
เงียบอยู่เงียบอยู่เพื่อน เงียบอยู่เงียบอยู่ เงียบเงียบเงียบมี buggy ข้างหน้า drop ด้วย มอสพยายามตั้งรถไว้กูหน่อยนะ
เก็บบักกี้ก่อน เก็บได้ปะวะ
เงียบมอไซค์เก็บได้อยู่แล้ว
ไม่บักกี้ดิ
อยู่
ปักกี้เก็บได้อยู่มั้ง
รู้ว่ากูไหนมัน
ข้างบนแมปบวกกันนะ กูสี่อยู่ที่กูอยู่นะป่านไม่ทันได้ให้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
มอสพยายามดูหลังไว้นะเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเก็บก่อน
ป่านเดี๋ยวขอพร้อมกันกับกูหน่อยดิป่าน
เออไปนึงไปนึงโหไม่ยิงยางกู
เนี่ย buggy เหรอ
มาดิมันมาเออ
เฮ้ยมีมีคนจะไปที่พวกมึง จากจากเวเขาจากเวเขาจากเวเขาไปสองคันไปสองคัน
เออ ป่านค่ะ
เออ
ไปแล้วเอาเอาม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 าเอา
ไปนึงไปนึงไปนึง
สามตัวสามตัวเข้าแล้วเข้าแล้ว มอสไปช่วยได้ป่ะมอส
ได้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 
หนึ่ง
หัวแตกหัวแตกสอง
มากรถอยู่
อยู่บ้านบ้านเล็ก
ตัวหัวแตกสองตัวอยู่บ้านเล็กสองตัวสามตัวเลย
ไม่มีระเบิดว่ะมีระเบิดปะ
หัวแตกสามสองตัว
เอาเว้ยตายมอน
น้องหนึ่งระเบิดน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งสวย กำลังกดให้อยู่ มีตัวครับ
เยอะ
ทำตัวค้ำไม่อยู่ ไปช่วยด้วย สามตัวนะแล้วก็อยู่ตัวค้ำตัวหนึ่ง
ปอนวาง
ใจเย็นม่อน
ทำยาทำยามอน
ไปช่วย
บ้านไหนวะบ้านเล็กเลยฮะ
อยู่บ้านเล็กอยู่ขอบเลย
บ้านเล็กเลย
ทำยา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 
หัวแตกสองตัวนะเว้ย
ในบ้านเนี่ยม่อน
เออ
ใช่บ้านเล็กมอสปาไปในหลัง
แป๊บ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 
ไม่มีตัวครับ
บ้านอ่ะ
กูเล่นนอกบ้านนะเดี๋ยวปาเบิดเข้าบ้านเออ
สามตัวนะเพื่อน
ถ้าตัวขับแม่ง
บ้านน็อกสอง
สวยเหลือ
สวย
สวยสวย
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่กับเราตัวเดียว
เดิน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 
อยู่กับพวกมึง
ใจเย็นใจเย็น
เดินหน่อย
ตัวเดียว
ใจเย็น
รอรอสมองก่อนมอสรอไอ้มอส
ใจเย็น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 
เออรออยู่รออยู่รออยู่
ใจเย็นมอนไอ้ใจเย็นมอส
รออยู่รออยู่รออยู่
เล่นขวาคนหนึ่งดิมองหลังกำแพงคนหนึ่งดิ
ข้างในไม่มีไม่มี
น้อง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 
มองหลังกำแพงมองหลังกำแพง
กูปาเน็ตให้ ปาเน็ตให้รอนมอสระวังมอสระวังเน็ตกู
ระวังหลังรถระวังหลังรถระวังหลังรถ
แค่ฝั่งกู
ลงกำแพงนอกลงกำแพงนอก สวยเก็บหลานคิวเลย
สวย เหลือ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 พวกมันแล้วเหลือเหลือ
สวย
ตัวคำมาร์กู
สวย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 
เก็บรถเก็บรถ
ถอยถอย reset reset เพื่อน reset reset ก่อนเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
เก็บรถเพื่อนเก็บรถ
ระวังหลังระวังหลังเพื่อนระวังหลังเสียงหลังมานะ
เก็บรถนะ เพื่อนทำให้หน่อยเก็บรถ
บ้านบนเราโดนยึดยังวะเพื่อน
หน้าหน้า
ไม่รู้อ่ะ
ไปไปไม่ไม่คุ้มเสี่ยงเว้ย
โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
เออ
เพราะว่าเราไม่มีข่าว
เราเราเราเล่นข้างล่างขึ้นบนได้เพื่อน
โอเคล่างขึ้นบนง่ายกว่า
โอ้ยถ้ากูมีระเบิดนะแม่งจะไว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วหาน้ำมันให้หน่อยดิ
หาอยู่ มีน้ำมัน
โอ้ย
ตัวเดียวเหรอข้างบนตัวเดียว
มอสมีน้ำมันมอส
ไม่มีที่เก็บรถไว้เฮีย
มีน้ำมันอะเหรอ
แป๊บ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 
จะเปิดประตูใหญ่ทิ้งไว้นะ
กูวางไว้ข้างมอไซค์นะ
สวยสวยวงสวยเพื่อนวงสวย
จะเปิดประตูใหญ่ทิ้งไว้นะเพื่อนมึง save save มอเตอร์ไซค์ไว้ข้างในอ่ะ
เออรู้เรื่อง
เออ
ป่าน้ำมันมาป่าน้ำมันเติมหน่อยป่า
รู้เรื่อง ศพมันอยู่ไหนบ้างวะเพื่อน
เอามามาเอาเลย
อยู่ในบ้านสองตัวไอ้บ้านตัวหนึ่งเติมน้ำมันเลยป่าเติมน้ำมันเลย
เติมมอไซค์นะ
กูเล่นให้ไม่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 เติมรถใหญ่ เติมติ๊กหนึ่งกู
คันไหน
ติ๊กหนึ่งกูติ๊กหนึ่งกูมอเตอร์ไซค์น้ำมันมีอยู่แล้ว
มีเบริวอะไรเหรอวะ
มีในศพนอกอะฮะหรือว่ามอนยิงวะไปดู
ศพนอกอ่ะไม่รู้มีไม่มีกูลืมดูอ่ะ
พยาน้ำเยอะปะวะ
ในศพเลยเพื่อน
เบเบริว
ฟาร์มเสร็จยังอะกูจะได้ฟาร์มต่อ
มีรถทิมติ๊กหนึ่งกู
ของกูโคตรน้อย
จะตีกัน
ใครมีสโมกเหลือปะวะ
มีสองลูก
ไม่มีหรอวะนี่กูมีสอง
ได้ละได้ละ
เฮ้ยทีมกันติ๊กหนึ่งกูทีมกัน
โอ้สโมกูห้าวะเพื่อนไหว
ทีมกันละ เดี๋ยวดูคิวฟีดฮะ มาจากซ้ายซ้ายบน
เอาเลยเจน
เป้เมื่อกี้ ตอนแม่งลงรถมาตอนที่มันชนหัวกูกูโดนหัวสองตัวเลยเว้ย
เดกับเพิ่มมูดเดกับเพิ่มมูด
ไอ้เจนคุณหกเหลือนะเว้ย
ไม่ละไม่ละไม่ละ
เดเพิ่มมูดนะ
เฮ้ยโซนโซนก่อน
เคทีหมดแล้วนะเคทีตายสี่แล้ว
เพื่อนคุยโซนก่อนคุยโซนก่อนยังไงอย่างนี้เปล่ามายาวกูเปล่าแบบนี้เปล่า
ใช่เล่นสี่เหลี่ยมอ่ะเล่นเป็นสี่เหลี่ยมเลย
เออสี่เหลี่ยมเคลียร์ว่าออกมายาวนะโซนแน่นๆมึงฟังกูนะบ้านเราถ้าใครโดนชนอย่าออกไปข้างนอก
ฟังฟังกูเพื่อนฟังกูมุมติ๊กสี่เนี่ยโดนชนยากมากเว้ย มันแทบจะไม่มีคนขับมาชนจากติ๊กสี่ถ้าจะชนมันจะชนฝั่งมึงกับไอ้ป่านแจง
สองศูนย์
เออ
มอสงั้นกู
มึงฟังกูนะ
พูดเลยพูดเลย
งั้นกูไปเล่น เดี๋ยวกูเล่น rotate ไปช่วยนะพวกมึงขอแข็งๆแล้วกันแค่นั้นอ่ะ
นี่ฟังกูนะ ฟังกูนะฟังกูนะติ๊กหนึ่งคือเพิ่มมูดสองตัวติ๊กยาวคือเดครบสี่
เออ
เพิ่มมูดแพ้สองเว้ยโดนยิงยาง
บ้านบอลเรายิง
ข้างบนเรามาแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยรถเราเก็บได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมันเก็บยากบ้านเนี้ย ระเบียงเลย ไม่เป็นไรบ้านเราสวยเพื่อนเล่นสบาย มีตีนไว้นะ ไม่หนีนะเว้ย
เฮ้ยวง
ไม่หนีไม่หนี
หมายถึงว่ามีเวลาตีแต่ละบ้านจะหนีเออ
วงพีเฟนแชมป์เลยเนี่ยไอสัตว์
ของเรานี่แหละ
พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
ใหม่
<laughs>
ใช้ลูกเจ็ดเยอะไหมวะ
ในศพไงเพื่อน
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่มีก็หา
วันนี้กูเก็บหมดแล้วเนี่ย
มีข้างล่างอ่ะข้างล่างมีนะเว้ย
เอามาเลย เออ
บ้านนี้ยังไม่ได้ฟาร์มป่านบ้านพวกเนี้ย
เออไม่เอาค่อยๆเราหมดก่อน
น้ำมันใครน้ำมันใครน้อยเปล่า น้ำมันมอเตอร์ไซค์เยอะเปล่าเพื่อน
เพราะพวกมึงกับใครอยู่ตรงไหนนะมอน
เพิ่มมูติ๊กหนึ่งติ๊กยากูคือเด น้ำมันน้อยกูเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์แล้วกัน ไม่ได้ใช้
เอาเอาลากเส้นออกหน่อยจัง ป่านมึงใช้ลากเส้นได้แล้วนะ
เออ
อ่ะตอนเนี้ย
มึงว่าน่าจะเป็นเดย์นะเว้ยติ๊กสาม
แจง กูขอข่าว
อะไร
มีสิทธิ์
เป๊ะๆเลยติ๊กสามเป็นใครแค่นั้นพอ
ไม่มึงฟังกูดี
บนเขากูต้องการให้มึงรู้ข่าวบนเขาทุก
กูแจ้งไปแล้ว
อ๋อ
ที่ไอ้แจงเข้าใจปะ
เออเออเออได้ได้
เออส่วนมึงไอ้ป่านไอ้ป่านมึงสั่งมึงโฟกัสแค่นี้พอ
เดย์คือติ๊กเหลืองกูติ๊กยาวป่ะ
ได้
เออลูกศิษย์บ้านนี้ติ๊กสอง ยิงมิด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 ได้จากไหนวะ ดูอีอ่ะ
มิดชอบขึ้นเวนี้เวติ๊กสี่
สวยเพื่อน
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดย์ต้องมาตีติ๊กหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่อง
ไม่วันนี้จะวันไหนวะไอ้เหี้ย บนหัวเราอะมีสิทธิ์เป็น Tokio แจนเอ้ยทุยไม่ใช่ Tokio ไอ้นี่มอนเป็น เอ็ม จี มีสิทธิ์ถ้าเอ็มจี
มึงว่า Tokio คนเดียวเขาจะเข้าไปติ่มในห้องน้ำปะ
ต้อง
พวกเนี้ย
ต้องนิ่งอยู่แล้ว
ห้องน้ำพวกเนี้ย
มันเป็นห้องน้ำเพื่อนห้องน้ำไม้ฮะ
มีสิทธิ์ติ๊กสี่มีสิทธิ์ติ๊กสี่
ห้องติ๊กสี่ห้องน้ำเฮียกูว่าอาจจะอยู่ห้องน้ำนี้นะ จำไว้ Tokio เป็นงูรอฉกให้เราได้แถวติ๊กสี่
แจนถ้าคนมาฝั่งมึงกูจะระเบิดใส่เลยนะระเบิดใส่รอบๆบ้าน
ได้เดี๋ยวกูดึงข้างในกูไม่ออกไป
โอเคโอเคโอเค
มีแต่แฟดเลยกู
ไอ้มอสมา timing สวยจัดเลย timing ที่กูระเบิดหมดแล้วมอสมาปาแทนไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเดตีแล้วเดตีแล้วเดตีแล้ว เดตีแล้วเออเราเราดูคิวฟีดเลย
เอตีแล้วใช่ไหมติ๊กหนึ่งอะ มีมุมร้านไหมมอส
ไม่มีไม่มีไม่มี บ้านต่ำ เฮ้ยไม่ตีอยู่ไอ้ผมมุนหนีผมมุนหนีผมมุนออกห้องน้ำ บ้านคือเดแทนแล้ว
โต๊ะออกมาห้องน้ำไหน
ห้องน้ำที่หนึ่ง
ใช่โอ้โหเขาหนีเลยเหรอ
สองห้องน้ำอ่ะไม่อยู่ห้องน้ำไหนเว้ยยังไงออกอยู่ดีกูเห็นรถผ่านเลยมันหนีมันหนีมันหนี
บุรีรัมย์ ดับเบิลยู ที เอ็ม บ้าน บ้านติกูเป็นคนชาร์จกันเหมือนจะชาร์จเออชาร์จกันชาร์จกันบ้านติกูชาร์เปอร์อยู่อะ
เอ็ม จี ตายหนึ่ง เอ็ม จี ตายหนึ่ง เอ็ม จี
โอเค
ไอเอ็มจีอยู่บนเขา
ทีนี้มาตีอย่างงี้ตีไม้ยาวมึงฟังกูนะ เอ็ม จี คือตีบ้านติ๊กสองมาร์กยาวมาร์กยาวต้นไม้ยาวต้นคือมิดมาตี
อ่ะโอเค คือมิด
มีคือตี้
โอเคปะ
โอเค
ตีนะมีคือตี้ตีนะ
ใช่ใช่ใช่
ติ๊กสามตีกันนะติ๊กสามตีกันนะ
เห็นอยู่บ้านดูอยู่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 
เออเออ
ไอแจงรอรอเลยมันต้องมีคนคืนบ้างแหละ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องได้ได้
เฮ้ยมีคนมีคนมาขับรถมาใส่มาแปดสิบไปไหนวะซุนวะ มีซุนเก้มา เข้าบ้าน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 รวมบ้าน
น็อกน็อกเอจีเอจีเอจี
ลาได้ปะ
ตัวนึง
เฮ้ยมันน็อกหมดมันน็อกเต็มเลย
น่าได้
ได้ได้ได้
สวย
สวยหมด
ได้ได้
ไอจีหมดสวย
เออติ๊กสามคือเอจีตีกับ
บ้านนั้นเป็นชาร์เปอร์นะ
โอเคชาร์เปอร์
เออ แล้วก็ติ๊กกูมิตี้หนึ่งติ๊กสามอะ
ที่จ่ามีสิเป็นบีเฟนบอกว่าบีเฟนยังไม่ขึ้นเลย
มีสิทธิ์
เกมไฟไฟกับไคเซอร์หน้าแล้วมอส
บุรีรัมย์อยู่แถวไหนอะ
โอเคเพื่อนวีรัมน็อกหนึ่ง
บุรีรัมย์อยู่โซนโซนนี้ใช่ปะ บุรีรัมย์อยู่โซนนี้ใช่ปะ
วีรัมตายหนึ่ง
พีเฟนกับไกเซอร์มีสิทธิ์ไฟกันในคูดแล้วอาจจะออกมาแล้วประมาณบ้านพวกนี้ประมาณประมาณนั้นแหละ
เนี่ยบีเฟนตาย บ้านคือเอเอปะ บ้านบ้านล่างเนี่ยที่เราจะเข้าตอนแรกอะลึกหนึ่งอะ
เฮ้ย ป้อมนี้สามคนอยู่
ยิงได้ยิงเลยป่านเพื่อน
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งมุมปิดวะไม่มีอยู่สองตัวเหมือนมันจะชาร์จบ้านไอ้นี่เว้ยเหมือนมันจะชาร์จเนี่ยมันสองติ๊กสามเหมือนมันจะชาร์จติ๊กสามนะมอส
เออเออ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
บุรีรัมย์น้อยหนึ่ง บุรีรัมย์น็อกสองเหลือตัวท้ายบุรีรัมย์
มุมไม่เห็นว่ะเพื่อน
เหลือโนด้าตัวท้าย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแจ้งเอง
มาร์คกูมีคน
บุรีรัมย์หมด
สองกูมีคน น่าเป็นตี้ลูซิด
ไปละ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 
ข้างบนมีคนดูอยู่ใช่ไหม
มีคูณหกเหลือในศพนี้นะเผื่อใครอยากได้อะ
มีครบแล้วมอนมีครบแล้วมอน
ใครเอาไหม
ไม่ไม่ไม่
กูถามมึงมาละ
สวยเพื่อน
สวย
ไป
สวยมาก
เดี๋ยวเราง่ายเพื่อนเอาไว้ได้
เออเออข้างบนยังไม่ตีว่ะ
เดเดเล่นเดี๋ยวเดเขาต้องเล่นไม่เวนี้เขาก็ต้องขึ้นมาเวนี้ซุนเหมือนกัน
บ้านติ๊กสามต้องออกเว้ย
ว่าเราต้องรับแบบนี้ก่อนวะ
ถูกต้องเรา
บ้าน
เพราะว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ติ๊กสามต้องออกเพื่อน
ติ๊กเล่นได้กันอยู่
เราแค่นี้เราแค่นี้ถูกต้อง
บ้านติ๊กสามสองคนนะต่ำๆอ่ะ
มอไซค์มา เฮ้ยโดนโดนโดนมอไซค์โดนสองห้าสองตัว
ไปห้องน้ำป่ะ
ห้องน้ำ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  หลังห้องน้ำสองตัว
เขาเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดตีแน่เว้ย
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์พวกมูดป่ะ
ไม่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 มันมอไซค์อ่ะกูไม่รู้ว่าเพื่อนเพราะมูดขับรถกระบะไป
เฮ้ยเพื่อนดูทางชัปเปอร์หน่อยชัปเปอร์ขับมอเตอร์ไซค์ออก
เห็นไรแล้วเอาขวาเอาขวา
แฮปเปอร์น็อก
เฮ้ยแล้วไกลไกลไกลกว่าชัปเปอร์
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง
เห็น
นะ
เออไม่เป็นไรบอก
ไรไรละ มีคนวิ่งไกลปะ
ขับไปไหนวะ
ตอนนั้นชัปเปอร์โดนนึง
เขาไปโดนเขาขับไปโดนเขาขับไปโดน
เขาจอดติ๊กซี่เขาจอดติ๊กซี่ชัปเปอร์อะ
เฮ้ย บ้านที่สองมีคิวฟรีนะ อ๋อมันคือ บี เอฟ
ไหนบ้านที่สองไหนวะ
ข้างบนบนเขา
ตอนนี้ตีเคลียร์ติ๊ก
ตาย
บนเขา
ชัวร์ๆหน่อย
ตายบีเฟนตาย
เคลียร์ติ๊กชัวร์ๆหน่อยเพื่อน
ติ๊กสองคือแจนนะติ๊กแจนนะมอส
เออเออเออนี่นี่
เฮ้ย Tokio ซัดไป
บ้านชัปเปอร์มี
ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่ง
สามตัวบีเฟน
คนบ้านชัปเปอร์มีคน
ใช่ใช่ซัดไปสอง
แต่ว่าห้องน้ำนี้คือ Tokio เว้ยติ๊กซี่อ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ชัปเปอร์
พี ที เอ็ม หมด
เพิ่มมูติ๊กหนึ่ง
ติ๊กซี่คือ Tokio คนเดียวนะ
เพิ่มมูมาติ๊กหนึ่งนะ
เรื่อง
เดี๋ยวกูดูให้
แล้วเดย์อ่ะ
เดย์อยู่บ้านเหมือนเดิมเดย์เล่นดีอย่างที่กูบอกเดย์เล่นเวนี้ได้เนี่ย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวกูดูก่อนนะดูกูไม่บอกบอกอีกทีหนึ่งว่าเป็นใครเพื่อน ไม่รู้ว่ามอไซค์ที่
เฮ้ยใครตายหนึ่ง
ไม่รู้ว่ามอไซค์ที่ไปเนี่ย Tokio หรือเปล่าเอ้ยเพิ่มมูหรือเปล่า เดี๋ยวกูดูชื่อให้
ว่ามอไซค์เป็นเพิ่มมุดไอ้ไอ้มอส
กี่ตัวมอไซค์กี่ตัว
มอไซค์สองตัวเฮ้ยรถขับเต็มเลย
ไอ้ติ๊กกูมาอยู่ตีหนึ่งนะ
ว่ามอไซค์เพิ่มมุด
ยิงฟรีร้อยห้าร้อยห้ายิงฟรี
ติ๊กกูมาอยู่ตีหนึ่งนะ
ลากเส้นงานนั้นน่าจะเดเพื่อน
โอเค ร้อยห้ายิงฟรี
อาร์ติฟอกอาร์ติฟอกกับชาร์เปอร์
อาร์ติฟ็อกชัปเปอร์ว่ะ แต่ว่ามีงูมีงู Tokio ด้วยเพื่อน
จะล็อกจะล็อกจะล็อก
แล้ว ไม่ต้องไหม
ไปน็อก
สวยสวย
ทำดิ
ทำปะ
สวย
สวย
แม่แย่ใจของบอกกู
โอเคคือเดย์เว้ยแสดงว่าห้องน้ำคือห้องน้ำติ๊กหนึ่งกูคือเพิ่มมูด
เนี่ยติ๊กสี่เนี่ยติ๊กสี่ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเดย์แล้วติ๊กหนึ่งเพอร์เพอร์มูด
อ่ะโอเครู้แล้ว โอเค
เอาให้ได้เพื่อนแชมป์ไม่ได้ ต้นเขาสามตีด้วยไม้ยาวกูอย่างงี้ไม้ยาวกูสาม
ฟังเราเราต้องรับเราต้องรับเดย์แล้วตอนนี้เดย์มีสิทธิ์ชน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
กูจะต้องเปลี่ยนปืนกันละ
ด้วยกันเพื่อนพวกมึงสามคน
ยึดแม่ยิงหัว
แจ้งแจ้ง rotate มาหน่อย
ได้ได้ได้ กูเล่นบ้านไหนได้มั่งวะเฟียวๆอ่ะ
มอสมอส
พูดเลยเพื่อน
กูต้องการให้มึงแค่ยิงตัวค้ำพอเพื่อนเดี๋ยวกูเอาตัวข้างหน้าเอง
อ่ะ อ่ะโอเค
กูเล่นไหนได้มั่งวะ
อย่าเล่นบ้านกูนะบ้านกูเฮี้ย
หนึ่งได้วะ
บ้านกูได้แจน
จัด
หนึ่งได้โอเค
ได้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 
มาเล่นหลังบ้านแถวเนี้ยแจ้งแจ้งมามารับแถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวงั้นมันก็ชนตรงกูเว้ยเพื่อนอย่าไปเล่นทางนู้นทางนู้นโดนลงเขายิงแจ้งมาเล่นตรงนี้
ตัวมึงใช่ปะ เออเออได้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 
มาเล่นฝั่งนี้ให้บ้านติดบนเขาเพื่อน
เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
มึงเล่นแน่นฝั่งนู้นสามเลยอะ
ให้เด็กเล่นในบ้านให้มอน
กู save เลือดก่อน
เล่นในบ้านนะมอน
เออเออเออ
เฮ้ยตอนนี้ไม่ได้ยิงเรากูเล่นแบบรอรับก่อนเลยนะเว้ย
สองตัวนะติ๊กหนึ่งกูสองตัวนะ
มึงต้องดูบนเขาด้วยนะไม่
อย่าเพิ่งโผล่ให้เขายิงหัวนะเดย์ตอนนี้จะเปิด
เออ
ไม่ป่านมึงต้องดูมาร์กยาวด้วยนะ
หัวเรา
ใช่กูจะดูบนเขา กูจะดูบนเขาให้
ให้บนเขา อ่าไม่เป็นไรเล่นไปก่อนไปปัด
สองตัวนะ
เออ
เดย์เดย์จะตีเราแล้วเพื่อน
ฟังกูนะ
เพื่อมันเสือกไง
มันต้องอยู่กำแพงข้างนอกเว้ย
เดย์ขับรถเดย์ขับรถ
ออกขวาออกขวาออกขวาไม่ตีไม่ตีไปทางอาร์ติกฟ็อก
เขาจะวนตีเปล่า
สองตัว ลองตัวตีป่านไม่ไม่เขาไปทางนู้น
เออ
เขาไปทางนู้น ไปเขาขึ้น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 ไป
ยิงข้างหลังได้ปะยิงข้างหลังได้ปะ
เขาขึ้นไปเล่น
เฮ้ยติ๊กกูอยู่ติ๊กกูอยู่ติ๊กกูอยู่ติ๊กกู
สี่ตัวสี่ตัวครบ
ข้างหลังเพื่อน
ร้องน้ำด้วยร้องน้ำด้วยเพื่อนร้องน้ำด้วย เฮ้ยรถแรงมารถแรงมา
เขาอยู่ที่สี่นะ
เฮ้ยรถเล็กบนเขาทางเขาทางเขา
จะมาตีเป้า กลับไปเพื่อนนะ
เฮ้ยลงลง
แล้วลง
ลงตีกูลงเขาบนเขายิงฟรีเพื่อน
สวย
มีคันมีคันมีคันตรงบักกี้ตีกู
มีรถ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 เอ่อดักบักกี้อีก
บักกี้ตรงบักกี้นอนอยู่ตีกู
เออรู้เรื่อง มอไซค์ลง มอไซค์จะน็อกมอไซค์จะน็อกไอ้ซาก
นอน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 หน่อยเพื่อน บักกี้บักกี้ไปเลยบักกี้ คนนึงขอดูเดย์ก่อน
เฮ้ยยิงรถบักกี้ให้พังหน่อยเพื่อน
เออไปนึงไปนึงไปนึงขอดูหลายๆทางก่อน
เฮ้ยพอมูเหลือหนึ่งนะเว้ย
ยิงรถบักกี้ให้พังหน่อยแจ็คยิงรถบักกี้ให้พังหน่อย
เออมันมันมันควันมันนึงใจเย็น
มีสองตัวตรงนั้นนะเพื่อน
ข้างบนอ่ะคือนี่
เดเด
เฮ้ยเขาโดนไฟเขาโดนไฟเขาโดนไฟเต็มๆเลย
ด้วยเอจีด้วย
เขาโดนไฟเต็มๆเลยตัวข้างล่างอ่ะ
เอ อ ข้างบนคือเอจีเพื่อนข้างบนคือเอจีบนหัวมันอ่ะ
เขาขับรถลงแล้ว
เดี๋ยวน้องหนึ่ง
ลูซี่เหลือสองคนนะ
ได้อยู่ติ๊กกู
ไอ้ควันออกไปยังอะมอน
เฮ้ยพอมูเหลือตัวหนึ่งนะเว้ยห้องน้ำอ่ะหาดีๆ
ยังอยู่ยังอยู่ เออดูหน่อยดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
หาดีๆมันเหลือตัวหนึ่งเพิ่มมูอ่ะเนี่ยเนื้อเนื้อติ๊กกูเลยอ่ะหาดี
มอสมึงก็ดูดิมอสงั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่มึงมองอยู่ม่อนติ๊กหนึ่งกูดิทางมึงเลยกูดูเดย์อยู่
กูดูไม่ได้นะเทคหนึ่งอ่ะกูดูรู้สิทธิ์อยู่รู้สิทธิ์หมดอย่างวะไม่ได้ดูเลยวะ
เตเขาไม่ทำอะไรเราแล้วมอสไม่ต้องดู
กูดูลูสิทธิ์ให้กูดูลูสิทธิ์ให้
จะยิงไม่ไม่มันยิง
เออได้ได้
กูดูลูสิทธิ์ให้
ฟรีได้ ม่อนกูว่ามันไอ้บอยล้อไอ้ล้อมันจะมาเนียนตรงเราเปล่าวะเหลือตัวอ่ะไม่รู้ว่าไปทางไหนเนี่ย
เต ใช่เนี่ยที่กูบอกอ่ะมันจะเนียนตรงเราหรือเปล่าเนี่ย
ดูลูสิทธิ์ให้
ตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกูติ๊ก
โอเคโอเค
ก้อนหินเหรอ
โดนหัวไปแล้วเม็ดนึงอ่ะ
ไปหนึ่งม่อนไม่ไม่มันเป็นเนิน
ข้างบนเขาอะบนเขาเลย
บนเขาคือ เอ็มจี
บักกี้ไปอีกอะเออขับลงไปแล้วนะ
เอ็มจี
เนินติ๊กหนึ่งกู
เว้ย
ไม่ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกปาน
เหรอ เออ
โอ้ยเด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  ได้ยิงมาจากซ้าย
กูเสียวเลยยิงกูได้วะเปลี่ยนบ้างก่อน
เฮ้ยเดย์ต้องเข้า
เฮ้ยมึงมองที่ขอบวงนี่เรายิงฟรีปะแจน
ติ๊กซี่ตัวหนึ่งนะหินน่ะ
ถ้าขอบวงยิงฟรีแล้วต้องรีบมูฟเลย
ปานกูดูลูสิทธิ์ให้มึงดูเดย์ไป
ฮะ เออกูดูอยู่
มึงดูอยู่เมื่อกี้มึงหันมาดูลูสิทธิ์ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดเดวิ่งแล้วเดวิ่งแล้วเดวิ่งแล้วติ๊กหนึ่งกูวิ่งขึ้นข้างบนจับเลย วิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามถนน
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
เอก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 สวย
น้องเอ้ดูลิ้นน้อง น้องไปหน่อยตรงกูมอสตรงกูก่อนมอสเจ็ดวิเจ็ดวิ
มอนน็อกเพื่อนน็อกด้วยมอมอมจุบจุบจุบ
สวยเพราะเราไม่ได้ลัดเดย์นะ
ติ๊กซี่ติ๊กซี่มี
เออ
ติดตัวเดียว
พบคนหนึ่งเพื่อนติ๊กซี่แจ้งหันยิงพบก่อนหนึ่งคน
เออได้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  มันวิ่งซ้าย วิ่งซ้ายไปแล้ว
เฮ้ยจังหวะเนี้ยรอจังหวะ
เย้พอหมุนพอหมุนวิ่ง ไหวเฮีย
ไปกูจะยิงอ่ะ
เยี่ยยังไม่โดนสวย
ตายตายตาย
สวย ลูกศิษย์เหลือตัวเดียว
เฮ้ย เหลือบีจีขวาป้อมบนป้อมเตกู
เฮ้ยเดตีเดตีเดไปตีกันเนี่ยติ๊กหนึ่งกู
เอ็มตีซ้ายโอเค
เฮ้ยเดวิ่งอีกตัวนึง
มอสตีขวาได้แล้วเนี่ย
โอ้เดเจ็บเดเจ็บ
ขวาบนมีนะขวาบนมีนะ
กูรถมอเตอร์ไซค์แป๊บเฮ้ยเอ้ยมอเตอร์ไซค์อยู่นอก
วิ่งซ้ายเลย
น็อกน็อกเดน็อก
ร้านได้ไหม
เราไป
ได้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 
สวย
ไปไป
เหลือป้อมเหลือป้อมเพื่อนเหลือป้อมตัวเดียวใช่ปะ
เฮ้ยดูขวาให้กูหน่อย
ล็อกขวาอยู่ล็อกขวาอยู่
ล็อกขวาหน่อยล็อกขวาหน่อยว่าเราเอาได้
ล็อกขวาอยู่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 
มอสมากูเพื่อนมากูมอสมากับกูมอส
ลูสิทธิ์หมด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 
มอสไปกับมอสมอสมอสไปกับมอสมอ
เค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 
ขวาบน
สไปกับมอส
เคเค
ตัวเดียวขวาบนตัวเดียวเพื่อนเลมเจียขวาลูสิทธิ์หมดแล้วนะ
เออเอ็มจีตัวเดียวไปเอาได้ปะไปเอาได้ปะ ทำให้ได้อยู่
ไอ้ป่านดูเดหน่อยป่าน
ดูอยู่ดูอยู่
เดจะน็อกเดจะน็อก
เดซากมากเดซากมากเดซากมากกูช่วยแจนเล่นนะพวกมึงสองคนไหวปะ
ไม่ได้ไม่ได้
มอนเราแบบมอน
ช่วยแจนก่อนนะเว้ยเพื่อน
มอนเราแบบเพื่อน เลือกกูไม่เต็มนะมอน
ยาว ดูเดกูหน่อยดูเดกูหน่อย
เฮ้ยมันโดนกดมันโดนกดเอ็มจีโดนกดเอ็มจีโดนกด
ดูเดกูหน่อยดูเดกูหน่อยป่านดูเดหน่อย
เออดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่สองตัวแจนไปนึง
โดน
เอ็มจีตัวเดียวนะเว้ยบนเขาอ่ะ
เออ สองตัวเลยเดหน้าแจน
เออเออ
เดเดวิ่งเดวิ่ง เดวิ่งขวาวิ่งขวาแจนวิ่งขวาเป็น
วิ่งไหน
smoke ขวาหมดเลยสามตัวเป็น
มอนมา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 
smoke ขวาสามตัวเลยแจน
พร้อมยัง กูขึ้นไหนมอน
มอสรอแป๊บนึงกูขึ้นสูงได้
รอรอมอนรอมอน
มากูมอน
พวกมันจะโดนเดกดปะวะ
มอนรอมอนมอนรอมอนเอาเอา
มอสโพมอสโพ
ไป
สวย
สวยเหลือเดเหลือเด
เดี๋ยวยิงฟรีมอนเดี๋ยว
เหลือเด้เหลือเด้
จี
ยิงฟรีเดี๋ยวสามตัว
สามตัวสามตัวสามตัว
ไอ้ไอ้ป่านขำเดกูป่านขำเดกู
กูค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่แจน
กูเอาให้กูเอาให้
แจนวิ่งเลยแจน
ป่านขำเดไว้
คำได้กูคำได้แจ้งอยู่หลังดูสโมกสโมกติ๊กสโมกติ๊ก
จะโผล่มา
กูค้ำ
สี่
โอเค
อยู่ค้ำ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 อยู่
กูไปเล่นใกล้นะ
ยิงฟรีหมดเลยก็ก็ขวาขวา
มันอยู่ตรงสโมกขวาแจนสโมกขวาหมดเลย
หลังหินหลังหินหลังหินติกู
สโมกติ๊กสี่หลังหินฟ้าระเบิดได้แจ้ง
ระเบิดได้แจนเรียง
โอเค
หลังหินติ๊กสี่
หินติกู กูค้ำอยู่แจน
แจนหน้าตัวนึงเออ
บอชัวร์
เฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไปแจน
แจนเล่นขวา
สี่ติ๊กสี่
หินซ้ายแจนหินซ้ายหน่อยเดียว
แจนอยู่
แอนบนเขาติ๊กสี่
เองแจน
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
หินหน้ามึงเลยปาระเบิดหน่อย
แจนซ้ายหินซ้ายหิน
เออไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
สามตัวแจนเยอะเยอะเยอะระวังนะระวังนะซ้ายหินนะ
ซ้ายหินแจนซ้ายหิน
รอกูรอ
ม่อนกูลงไปข้างล่างม่อน
แจนออกซ้ายสองออกซ้ายสองออกซ้ายสอง
กูดึงรอกูดึงรอ
น็อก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 เหลือสองเพื่อนเหลือสอง
ใจเย็นใจเย็น
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
อ่าเหลือตัวเดียวหลังหินเพื่อนเหลือตัวเดียว
ตัวท้ายตัวท้าย
ตามยาวก่อน
กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่แจนนิ่งไปกูล็อกอยู่ปั่นเดินมาปั่นเดินมากูล็อกให้กูล็อกให้กูล็อกให้
ไปกูเดินแจนกูเดิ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 น เออ
แจงรอเพื่อนกูขับรถไปเติม
มันชุบนะกูล็อกให้
เออ
รอเลยรอเลยกูล็อกให้เพื่อนไม่ต้องเล่นไม่ต้องรีบเล่นเออชุบอยู่แล้วไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบเล่นกูล็อกให้
มีสิทธิ์ชุบนะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ชุบนะ
แปดแปดแปดให้แปดให้ปั่นมา
เดี๋ยวกูแจ้งเดี๋ยวกูแจ้ง
แจนขวา
ขวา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 ติดแฟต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 ขวาขวาขวาติดแฟต
ปาเบิร์ดแจน
สวย สวย
ไว้
มาดิวะหยุดมา
ยอดเพื่อน
ห้าคิวครับ
กูห้า
สี่
กูห้าครับ
กูสาม
โอ้โห
โอ้สิบเจ็ด
ยอดด้วย
สิบเจ็ด
ว่ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดแต้มว้าว มาเลย
สุดท้ายเว้ย
มาแล้วปืนคอกูมาแล้ว
<laughs>
ปืนคอกูมาแล้วบอกเลย
ไม่วันนี้จะวันไหนวะเพื่อน
เลิกแซวกูได้แล้วเพื่อนปืนคอกูเอาอยู่นะ
ใช่ครับแล้วนี่นะที่ยิ้มหวานอีกทีมหนึ่งก็คือแอนตาติกฟ็อกครับที่มีโอกาส
หนูลินโดนกูแบบ เจ็บอะแบบ